สวัสดีครับ FC ทุก คนนะครับวันนี้ผมก็มีแนวทาง ลาวพัฒนานะครับมาแบ่งปันนะครับ ก็ให้ดูเป็นแนวทางนะครับ ประจำที่ 17 นะครับธันวาคม 2563 นะครับ เลขเด่นนะครับ0แล้วก็9นะครับ ตัวเจาะนะครับ 03 07 09 02 96 95 94และ97นะครับ แล้วก็มี ตัวกันด้วยนะครับ ตัวกัน ไม่ไว้เป็น83นะครับแล้วก็86นะครับ เลขเด่นลาวพัฒนานะครับ ผมฟัน0ไว้ให้นะครับ และเลข3ตัวนะครับ ผมให้ไว้4ชุดนะครับ503นะครับ509 596นะครับ และ586นะครับ ก็ขอให้ FC ทุกท่านนะครับโชคดีนะครับ สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับอีกหนึ่งครั้งนะครับ วันนี้นะครับผมก็มาแบ่งปันแนวทางสามรัฐนะครับ วันนี้ก็หยุดนะครับไม่ได้ไปขายผลไม้นะครับ แนวทางฮานอยนะครับผมก็ จะลงให้ทุกวันนะครับแต่ถ้าวันไหนช้า สุดนะครับก็จะเป็น ช่วงเช้านะครับนะ ส่วนแนวทางสามรัฐดาวโจนส์นะครับ ถ้าผม ไม่ติดขัดขายผลไม้นะครับผมก็จะพยายาม ลงให้ทุกวันนะครับ รัฐเยอรมันนะครับ เลขเด่นนะครับผม ให้ไว้เป็น8นะครับแล้วก็1นะครับ เลข เจาะนะครับ89นะครับ80 82 87 86นะครับ11นะครับ14 16 60 69นะครับ เลขเด่นรัชน้ำมันนะครับผมฟัน8มาให้นะครับ2ตัวนะครับ ฟันไว้ให้80 82 87 86นะครับ14 16 69นะครับ และเลข3ตัว6ชุดเหมือนเดิมนะครับ680 682 687 686 614และ6เฮ้ยพูดผิดนะครับและ8 1 6นะครับ เลข3ตัวนะครับมี680 682 686 814แล้วก็816นะครับ รัฐอังเซียนะครับแนวทางรัสเซียนะครับ เลขเด่นนะครับ7และ2นะครับ ตัวเจาะนะครับ71 74 78 38 36นะครับ28 21 27 34และ31นะครับ เลขเด่นรัสเซียนะครับผมฟัน7ไปให้นะครับ2ตัวนะครับฟันไม่ให้74 78 38นะครับ21 27 3 4 3 1นะครับ เลข3ตัว6ชุดนะครับ5 7 4 5 7 8 5 3 8 5 2 1นะครับ5 2 7และ5 3 1นะครับ ต่อกันที่ แนวทางรัฐอังกฤษนะครับ เลขเด่นนะครับผม ให้ว่าเป็น9นะครับและ5นะครับ ตัวเจาะนะครับผม92 91 90 94และ93นะครับ 54นะครับ56 58 38นะครับ และ32นะครับ แนวทางรัฐ อังกฤษนะครับเลขเด่นนะครับฟันไว้ให้9นะครับ2ตัวนะครับฟันไว้ให้92 91 90 93 54 56 58นะครับ หมายเลข3ตัว6ชุดนะครับ6 9 2 6 9 1 6 9 0 6 9 3 6 5 4นะครับ และ6 5 6นะครับ ผมก็ขออวยพรนะครับให้ FC ทุกคนนะครับโชคดีนะครับ